อืม
รีวิวไม่เป็น
อืม ทำไรได้ อ๋อมันมีไล่วัวเหรอ
อืม
อืม มีเกียร์มากิ๊บ โอ้ยสวย
อันนี้ขอปาดไปเลยนะ
นี่ทำเปิดแล้วอะไรได้ไหม
ปาดปาดปาด
อืม เอาเอาก็ไป อ๋อเกิดมัดปะนั้นนั่นทำมาดีนะว่าไงเนี่ย
แต่พอตกแต่งมันจะสวยขึ้น
จะไหนพวงกุญแจนัว
เยอะเลย
เจอเลยไม่ใช่ที่ทำไม่ได้เลยนะเนาะ
อยู่ในห้อง
ไม่ตกแต่งเคสเลยเคสอยู่ไหนที่ซื้อ
เออเค
อยู่ไหน
แต่มันไม่มีที่ปาดอ่ะ
ก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมไม่ต้องปัด
มัน ไม่ไม่ต้องปาด
เทม
อืม
ต่อได้ทุกเสื้อเสื้อสีขาว
เลือก
ไม่ได้
เออไม่
อ๋อไม่เล่น นอนมือนะตัวเดียวมัน
ทำพวงกุญแจ
ให้ไปจิ้มเขาไม่ไปจิ้มทำกิ๊บมาเนาะ
อืมทำพวงกุญแจกัน
ไม่เอา มันปังมันไม่มีหรอแป้นว้าว
ทำพวงกุญแจด้วย
แต่พวงกุญแจอยู่ไหน
อืม
ในห้องไปหยิบมาดิ
อัน นี้เห็นไหม ในห้องมีเพลง
เอามาเอามาตั้งดูก่อนเลยในห้องไปเลย
แม่ก็ดูไปแล้วแหละว่า
ไปหยิบมาโอ้ใช่นั่น ไม่จะเอานั่นใส่พวง
แม่ไปหยิบ
ใส่กระปุก
แมวได้ก็จะ แม่อยากกินขนมปัง
บอกว่า
อืมไม่มี
ผักนมปังมันไม่มีแท่ง
อืม
ทำไมแท่งไม่ดูเหลือง
อยากเอา อยากกินขนมปัง
นี่ปีเตะปีทำหงแย่น้อง
ไม่
มาแล้ว ต้องถือมันด้วยนะตามแบบนี้นะ ดูขนมปัง ไหนทำ
ไม่ไม่
ขนมปังนั้นมันหมดอายุแล้ว
เว้
เอา ว้าวอร่อยเลย แล้วแล้วพวกเจ๊ถ้าถ้าทำแบบครีมมันแล้วมันไม่เยอะเกินอ่ะติม
ในติ๊กต็อกยังทำเลย
แมวมันนู่นเกินไหมนะ
อืม
นี่ถ้ามันนิ่มนั่นมันก็น่ารักว่า
อยากกินขนมปัง แม่แม่จะดูแต่เต็มอ่ะ
ใช่เยอะเกินไปไหม ไป
แต่เต็ม
ไปกินข้าว
อื
อันนี้มันหมดอายุเลยเนี่ยอ่านดูอ่านดู
ม
เนี่ยตอนดีว่ามีไม่กินเห็นไหม เห็นไหม ผมหมดเลยจะกิน
แม่ได้รู้แต่เต็มอ่ะ
เอาเถอะน้องเอาเถอะน้องเอาน้องทำหน้าเราล่อ
ไม่ออกแม่แล้ว
อืม เอาทำหน้า
นั่นน่ะมันท่าอยู่แม่ท่าอยู่
<laughs> โว้ยไง เล่นเทียนทำไมน้องจะเป็นเทียนเนอะ
แม่ลูกแต่เต็ม
อ๋อเราแต่เต็มเนอะเอาจุ๊บตัว
ไม่ต้อง
เอา
กูแม่ไม่ต้อง
เอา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  เอาเอา เอาถือตายไปละ ถือตายไปแล้ว
ไม่น้อยใจจังเลยนะเธอเนี่ย
รู้เขารู้เร็วเขารู้เร็ว
เธอน้อยใจสุดๆไปเลย
เขา ดูหน่อยใจเขารู้เร็ว เต็มอยู่ไหนวะ เต็มอยู่ไหนวะเดี๋ยวเต็มวะเต็มอยู่ไหนวะเอานี่เวนไม่เก็บไอเต็ม วันนี้ใส่แวนพิษไหมนี่ ใส่ใส่ทุกวันพิษอ่ะ
แล้ว
มันได้แบบนี้ไหมอะติม มันได้แบบนี้ไหมวะนี่แบบนี้วะเต็ม ใช่แบบนี้เหรอ
ไม่ยอม ไม่ใช้
ใช่ตีหลังกาไหมวะนี่
ไม่รัก
ฮะ ไหนมาดิ ทำอะไรเนี่ยนะ
พูดแล้ว
กดไง
พูดแล้ว
เหลือง
ไม่ยอมเดี๋ยว
หลักแบบไหน ปิดไหมปิดไฟไหม ปิดไหม ตักแก่
อืม
อายุกับเมีย
ไม่จมไม่จม
ทำไม อืม ไปกินข้าวไหม นู่นเบานี่มาเบานี่มาตกใจตกใจ
ไม่มี แล้ว
มี เบานี่มันดูอยู่นู่น นะ
ไม่รู้เต็ม
มันอ่านหรอ
ไม่รู้
อืมไม่รู้เลย
ไม่รู้เต็มมา
มันเดียวก่อยไส้มันแมงที่ ใช้ไม่ได้ก่อนหลอกก่อนอ๋อนี่เป็นอะไรแล้วนี่มีกันนะ ถึงเกตอยู่ในแบบมาแต่ได้ทำ ดูเหลือง
แมวไปเอาไว้ห้องกินไหม
ไม่รู้แม่ใส่ไหนกล้องวันนั้นอยู่ไหน